แก่งละว้าเนาะครับ 38,000 กว่าไร่ก็มีอำเภอบ้านแฮดอำเภอบ้านไผ่ และชลบท มีเมืองพ้นน้ำบ่ว่าสิว่าร้านอาหารบ่ว่าโรงงานต่างๆเล็กๆน้อยๆนี่ น้ำเป็นประโยชน์ที่สุดครับเป็นหัวใจของคนบ้านไผ่ครับมันจำเป็นได้ใช้น้ำในวิถีชีวิตของคนเฮาเนี่ยเนาะครับบ่ว่าสัตว์บ่ว่าคน เนาะครับบ่ว่า วัชพืชต่างๆมันก็กินน้ำนำกัน ในแหล่งธรรมชาติเนี่ยคือหาปลา แล้วก็สองก็คือผักที่เกิดธรรมชาติในมื้อนึงนี่ ทั้งปูทั้งปลาทั้งผัก มีบัวแดง แล้วก็บัวหลวง ในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยบ่ต่ำแต่100,000 บาทนะครับ คือได้ใบบัวไปขาย ได้สายบัวไปขายได้หัวบัวไปขายแล้วก็ผักที่เป็นธรรมชาติคือผักทั่วน้ำ ผักตบ ผักตบแล้วผักขั้นจอง อันที่สองก็คือการเกษตรในการเฮ็ดนา นะครับการเกษตรเฮ็ดนาเนี่ยให้เฮาเฮ็ดได้สองอย่างคือนาปังและก็นาปีผู้อยู่ใกล้แก่งละว้าก็สูบน้ำจากแก่งละว้าก็มาเลี้ยงปลา จังหนองนางขวนเนี่ยตำบลเมียงเพียเนี่ยก็เลี้ยงปลานิลทรง อยู่จังพี่เพิ่นก็เลี้ยงปลาหมอเทศ นะครับแล้วก็เฮ็ดผัก ผักสวนครัวเพื่อให้พี่น้องได้อยู่ได้กินแกงน้อย ส่งท่าสร้าง หอมหนองผือ โน่นตะโก้งโน่นบะเกลือ แล้วก็ ลุงสุกู แล้วก็แกงน้องไหว ทุกอย่างนี่ใส่น้ำในแก่งละว้าของพวกเฮานี่ อยู่ในระดับบ่คันตกปีมาฮอดเดือนห้ามานี่ผมว่าบ่ สิอยู่ในระหว่าง 20% นอกนั้นก็สิหมดไปนะครับเพราะว่าแก่งละว้านี่ตื้นเขินลงไปนี่ ในอำเภอบ้านไผ่นี่สิบ่มีกินบ่มีใช้ บ้านแฮดบ้านไผ่เมืองพ้นชลบทจังซี่นะครับได้หาปูหาปลาส่งในการตลาดได้มาตลอดนะครับ